สวัสดีครับ ช่อง ngan online ยินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อ ChatGPT for Trading นะครับ ทุกวันนี้เทรนด์ AI เนี่ยมาแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเป็นเทรดเดอร์เราก็สามารถ adapt ตัว AI เนี่ยไปใช้ในการเทรดได้นะครับ วันนี้เรามาแนะนำให้รู้จักการใช้ ChatGPT นะครับ ซึ่งเปิดตัวใหม่เมื่อวานนะครับกับตัว GPT-4o เดี๋ยวเราจะลองให้มันวิเคราะห์แนวรับแนวต้านเหรียญตัวนี้ชื่อว่า Dogecoin นะ เราจะลองกับ Dogecoin ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิด Trading View ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ซูมให้มันชัดๆ ซึ่งตัว 4o เนี่ยมันสามารถใช้แนบไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอ แล้วก็ไฟล์เสียงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแคปหน้าจอไปเอาเนาะผมก็เลือกแคปส่วนนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Open AI ChatGPT นะครับ Try on ChatGPT ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้สมัครเนี่ยต้องสมัครก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันสามารถแนบรูปภาพหรือวิดีโออะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราก็แคปภาพไปแล้ว เราก็บอกไปนะครับ เราแนบรูปภาพก่อน แล้วก็บอกว่าวิเคราะห์ราคาให้หน่อยนะครับ เห็นไหมครับ แค่รูปเดียวนะครับ มันก็บอกว่าแนวโน้มเนี่ยช่วงปี 2024 มาเป็นยังไงนะครับ บอกแนวต้านด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเสียเวลาไปตีกราฟให้ยากเลยนะครับ บอกแนวรับนะครับ บอกปริมาณซื้อขายนะครับ ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับ ถ้าใครเป็นเทรดเดอร์ยุคใหม่เนี่ยจำเป็นต้องศึกษาไว้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ